ตายเบิดละต้นทุเรียนข่อย คันเกิดจังซี่มันก็ตายเบิดแล้ว มันเฮ็ดให้ทุเรียนข่อยตายบ่นี่ นี่แล้ว พี่น่ะ อันนั้นล่ะ เออ มันเฮ็ดให้ทุเรียนตายบ่ หลายคักพุ้นน่ะ เพี้ย เมื่อยพะนะ โอ้ หมดคำเว้าคือกัน เอิ้นคนมาเก็บซอย <coughs> เพี้ย มันสิบ่เฮ็ดให้ต้นทุเรียนตายบ่ มันเป็นเชื้อราซั่นแหละ พุ้นน่ะ
แต่ว่ามันน้อย
โอ้ เจ้า โอ้ เจ้ามาส่ำนั้นเฮ็ดสิได้สิพอ
ยังวะ
เอิ้นคนมาเก็บซอยไป
ข่อยไปเอาไปไว้แล้วรอบหนึ่ง ข่อยนึกว่ามันหมด
พี่น้องดิ เอิ้นหาพี่น้องไป
เอิ้นบ่ได้ เดี๋ยวพี่น้องมาเอาหมด
ติดถนนเลยทีนี้
เนาะ นี่แหละ ป่าทุเรียน
อันนี้พอดี งามครับ วิทยา หมู่บ้านข่อยก็ว่าอยู่นี่ล่ะ
แต่บ่เห็นเลยเนาะ
บ่ มันทันได้เกิด
มันเอาอะมื้อนี้ เอาแฮง ข่อยเลยว่า เอ๊ะ มันขนาดดังบ่ดีเลยนี่ เพิ่นว่า แต่ก็รู้สึก
มันทันได้เกิด
มันน่าสิเกิดนะ ว่าซั่น โอ้ย ไหนล่ะสิมาเก็บซอยข่อย เจ้าก็บ่เก็บเนาะ
ข่อยก้มบ่ได้ ข่อยอ้วน
แล้ว กินน่ะบ่ปานใดดอก แต่ว่าให้เก็บบางทีมันม่วน ซุมนั้นไปเฮ็ดผมมาเด้
เออ นี่สิจ่งไว้เขา
จ่งมันแก่ แก่ นี่เห็นบ่ ไอ้หอยทากกินหมดเลยนี่
ต้องนั่งเฝ้าเด้
นั่งเก็บอยู่นี่แหละ บ่เอาหามันเด้ หักเอาเลย
หักเอาเลย
ข่อยขี้คร้าน
นี่ล่ะ ให้มันเกิด
ลำไรมัน เนี่ยมันเกิดปีหน้าอีกเนี่ยถ้าสังเกตเบิ่งนะถ้าเฮาเอาหญ้าตัดหญ้าแล้วมันมาถมไว้อะมันเอาแล้วมันสิเกิด เห็นบ่ไอ้ข้าวที่แล้วเขาบ่ได้ตัดหญ้าตัดหยังเลย มันบ่เกิด ปกติมันเกิดเดือนกันยายนบ่ละบานเฮา
มองพุ่นทิ้งหลายเลยเนี่ยมองอันหลุมอ่ะ
ในหลุมเลยบ่
เออ
ในหลุมมันน่ะมันเอาบ่ได้ดอกทุกปี
เอาได้ทุกปีมันหกไปมานั่นน่ะเจ้าเอามาที่นั่น
ใส่
นั่นน่ะโอ้เจ้าจะมันเอาเดี๋ยวขอยไปเอาตะกร้ามาใส่
เอามาใส่มาหับข่อย
เออเอาปีอัพพุ่นแล้ว
ข่อยเมื่อยแล้ว
มึงได้พุ่นน่ะ
ว่าตายแตกขาดไปแล้วให้พี่ให้เจอให้เป็นไง
ค่อยๆหา